สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้ผมมาในหมวดของลำโพงฮะตัวนี้คือ Music D.J M m9100ab นะฮะ เป็นอีกตัวที่น่าสนใจ เพราะว่าตัวนี้นี่ดูแค่หน้าตาของเขาโอ้โห ถือว่าออกแบบมาแตกต่างจากรุ่นก่อนๆเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่คือตัวกล่องนะครับผมเขาบอกว่าสามารถฟังเรดิโอได้ FM ได้ USB ได้และสามารถร้องคาราโอเกะได้อีกด้วย ในส่วนตรงนี้เขาบอกว่าเป็น 2.1 Multimedia Speaker System ก็จะมีซับวูฟเฟอร์แล้วก็กลางแหลมอยู่ข้างๆนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับก็คือสัดส่วนหน้าตาสามารถใช้อะไรได้บ้าง อันนี้ก็ซ้ำๆไปก็มี SD card นะครับมีรีโมทให้นะครับสำหรับตรงนี้ และในส่วนข้างๆกันบ้าง ตรงนี้ก็จะมีด้วยบอกขนาด speaker บอกคลื่นเสียงบอก output ความแรงเท่าไหร่อะไรยังไงมีบอกหมดเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เลือกสรรได้ชัดเจนมากเวลาจะไปเลือกซื้อเวลามองอะไรอย่างนี้ก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เย้ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Music D.J M m9100ab นะครับชื่ออาจจะยาวนิดนึงแต่เชื่อว่าของคุณภาพแน่นอนคุณภาพไหม ดูนี่คือหน้าตาของเขานะครับ ผมดูผมนึกว่าผมดูชุด home theater ที่แบบมีคุณภาพสูงๆชุดหนึ่งเลย เพราะว่าการออกแบบเขาดูสวยขึ้นใช่ไหมฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ผมมองแล้วผมยังอยากได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเรามาดูดีไซน์ก่อนนะครับ ผมการออกแบบต่างๆเป็นอย่างไร นี่นะครับคือสิ่งที่เขามีมาให้นะครับ นี่มีคู่มือรีโมทแล้วก็แจ็คนะครับในการเสียบ Input Output นะครับผมและในส่วนตรงนี้นะครับจะมีนะครับกลางแหลมและในส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีแจ็คให้ตัวนี้เป็นหัว RCA นะครับในการที่จะใส่นะครับ นี่นะครับดอกลำโพงก็จะมี 2 ดอกตรงนี้นะครับเสียงแหลมแล้วก็เสียงกลางขับออกมานะครับ เสียงก็จะฟังชัดเจนมากๆเลย เรามาดูในส่วนของตัวนี้กันบ้างนะครับ ผมในส่วนของด้านหลังเจ้าตัวนี้ เจ้าบึกบึนตัวนี้หน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ มันจะมีเสาวิทยุให้นะฮะมีปุ่มเปิดปิดให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี LR ให้ตรงนี้ทั้ง Input และ Output เสียบ Output เข้าไปนะครับ ก็คือช่องตรงนี้ In ก็คือตัวนี้มันมีสายอยู่แล้ว Out ก็คือ out เข้ามาเอ๊ะเราจะเอาไปเข้าตรงไหนนี่ก็มาเข้าตรงนี้ พอตัวนี้ in in คืออะไรเสียบ แล้วจะไปเข้าตรงไหนก็ไปเข้าสมาร์ทโฟนนะครับผมช่อง Input ตัวนี้ก็ไปเสียบสมาร์ทโฟน ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับหลักการ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านี่ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ และปุ่มต่างๆ ก็จะมีvolume เนี่ยจะเขียนไว้นะครับ เสียงแหลม treble แล้วก็ตัวนี้นะครับเบสนะครับ และในส่วนของไมค์ตัวนี้นะครับสามารถเสียบได้มีไมค์ให้2 Channel แต่ volume สามารถ volume ได้แค่ volume เดียวนะครับ และตัวนี้คือการใส่เอฟเฟกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไมค์นะครับ ตรงนี้ใส่เอฟเฟกต์ Echo ก็คือโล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 อะไรอย่างนี้นะครับ ให้มันมีเสียง ในส่วนตรงนี้สามารถปรับโหมดหน้าปัดตรงนี้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ EQ หรือว่าจะเป็นการปรับโหมดต่างๆ จะเป็นโหมดของการฟังเพลง หรือว่าจะเป็น FM ก็สามารถกดเลือกได้ มี USB ให้ด้วยแล้วก็ SD card ในส่วนตรงนี้คือหน้าปัดความสวยงามมันจะเป็นอย่างไร ผมว่าเราไปดูในส่วนของตัวฟังเพลงดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ และในส่วนตัวนี้นะครับวัสดุนะครับมันเป็นไม้นะครับทั้งหมดเลยนะครับเคลือบด้วยผิวมันตัวนี้นะครับผมเหมือนจะเป็นหนังแท้แต่ก็ไม่ใช่ตัวนี้คือหนังเทียมนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นี่นะฮะเย้เรามาอยู่ในส่วนของการฟังเสียงแล้วอย่างที่ผมบอกเป็นยังไง นี่หน้าปัดนะครับผมเป็นจุดเด่นของเขาเลยตัวนี้ ผมบอกเลยว่าเขาออกแบบมาตัวนี้ผมชอบมากนะครับสำหรับ Music DJ ตัวนี้โดนใจโดนใจจริงๆนะครับชอบเลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนี่มี volume ให้ขึ้นมีไฟให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเพิ่มเสียงนะครับ เห็นเดซิเบลขึ้นไหมครับตรงนี้ฮะ เนี่ย สุดยอดนะครับทำดีเหลือเกินนะครับ เพิ่มเสียงแหลมกันหน่อยฮะ ให้มันฟังชัดฮะ เสียง hi-hat นี่ชัดสุดเลย เพิ่มเสียงเบสครับ โอ้ เล็กเกรดมาเล็กเกรดมาเด็ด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  สุดยอดไปเลยนะฮะ สุดยอดใช่ไหมครับ ผมบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาสำหรับ Music DJ นะครับ MM9100AB นะครับ ตัวนี้นะครับ Power Supply ใช้รูปแบบ 220 โวลต์นะครับผมและกำลังขับตัวนี้อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่า work เลยทีเดียวนะครับผมฟังเสียงกันไปแล้วก็ work ใช่ไหมครับผมยังอยากได้เลย ตัวนี้ที่ทุกคนได้ยินเมื่อกี้นะครับรับเสียงได้ตั้งแต่ 40 เฮิร์ตซ์ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์นะครับ Music DJ อยู่ในย่านนี้ พอดีมาตลอดนะครับทำดีมาตลอดชอบมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจเข้าไปสั่งซื้อกันได้เว็บ OK2home ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเช่นเดียวกันนะครับและ การชำระเงินนะครับผมมีหลายช่องทางให้เลือกมากมายเลือกที่ตัวเองสะดวกอยากจะใช้ช่องทางไหนนะครับสั่ง 500 บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าบริการใดๆเพิ่ม EMS ด่วนด้วยนะครับผมสบายสบายใช่ไหมฮะสั่ง 500 บาทขึ้นไปโอ้โหส่งฟรีด้วยสบายสุดๆไปแล้วนะครับผม ตรงนี้คือลิงก์สินค้าและตรงนี้คือ Subscribe อย่าลืมกดให้ผมด้วยขอบคุณที่รับชมฮะ